ผักอีตู่ ก็ขอสวัสดีนะคะพี่น้องวันนี้นะคะ มาหดน้ำ มาหดน้ำต้นผักอีตู่จ้าพี่น้อง จนว่ามันสิตายเบิดแล้วล่ะมันแห้งคักหลาย <laughs> ผักอีตู่จ้าพี่น้องผักอีตู่ปล่อยน้ำใส่ผักอีตู่หดแล้วก็ปล่อยใส่ผักอีตู่จ้ะ นี่ก็บักพริกแห้งต้นเดียวนี่ล่ะค่ะ งามบ่พี่น้อง นี่ค่ะ ผักอีตู่เบิ่งเบี้ยน้อยมันพุ่นเบี้ยน้อยมันเต็มอยู่พี่น้อง จ้าพี่น้อง หดผักแล้วก็มาเก็บบักบวบพี่น้องมาบักบวบ กับบักบวบบ่งามดอกพี่น้อง นี่จ้าบักบวบน้อยหน่อยกำลังใหญ่ กำลังอ่อนต้มแซ่บๆพอดีเลยนี่กำลังนะคะ แต่ว่าหมู่แก่ๆมันก็มีล่ะพี่น้องมึงแน่มันเก็บ มันเก็บบ่ทันก็เฮ็ดให้มันเอาไว้เป็นพันธุ์จ้ะพี่น้อง นี่นะคะเอาไว้เป็นพันธุ์นะคะ ก็จะประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยบ้านเฮา มันก็เป็นหน่วยบ่ทันดอกพี่น้องคนมักกินบักบวบเนาะ นี่ล่ะจ้ะอยู่หัวสวนจ้ะพี่น้องหัวสวน ก็แบบนี้ล่ะพี่น้องมึงเคลียร์มัน นะเก็บเก็บบ่ทันส่วนมากก็จะให้เป็นพันธุ์หลายกว่าจ้ะพี่น้อง คนหอยตกต้นเต็กเต้นอยู่ อันนี้อยู่อันหม้องหลังสวนคอกตั๊กแตนอ่าของยายหลานเด้อค่ะเด้อ นี่จ้ะพี่น้องคนคนตกต้นเต็กเต้นอยู่หอยซ้ำสะอยู่ เอาบ่ทัน จ้า จังใดจังใดคลิปเก็บบักบวบนี่ก็แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ สุผู้สุคนฝากติดกดติดตามเด้อค่ะเด้อฝากกดแชร์กดไลค์เนาะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี นะคะอยู่ประเทศไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศเด้อค่ะพี่น้องเด้อสุผู้สุคนนั่นละที่กดไลค์ที่กดไลค์กดแชร์ให้อ่ายายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่นะคะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ